อึ้งเลย เปิดเหตุผลที่โตโน่ใส่ชุดสูทสีดำร่วมไว้อาลัยแตงโมครั้งสุดท้าย เดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับแตงโมนิดาในวันสุดท้ายที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน โดยเมื่อวานเจ้าตัวได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัว ทั้งคุณแม่น้องสาว และผู้จัดการส่วนตัว โตโน่ปรากฏตัวด้วยชุดสูทสีดำสวมสร้อยไม้กางเขนมาร่วมงานด้วยสีหน้าโศกเศร้า โดยขณะในงานหลังจบพิธีหนุ่มโตโน่ก็ยังได้ปล่อยโฮออกมา หลังจากที่เห็นคลิปของแตงโมที่ร้องเพลงให้ในวันเกิด หลังจากหลายคนเห็นการแต่งตัวของโตโน่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมหนุ่มโตโน่นั้นถึงใส่ชุดสูทสีดำมาร่วมงาน ทั้งที่งานครั้งนี้เป็นโทนสีขาวชมพูและโอรสนั่นเอง และงานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาตอบข้อสงสัย ว่าสาเหตุที่โตโน่ใส่ชุดดำมาร่วมงานแตงโมนั้นเป็นเพราะเสื้อสีดำตัวนี้แตงโมเป็นคนซื้อให้พร้อมกับสร้อยคอนั่นเอง หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ